สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับข้อที่สองนะคะของมงคลสูตรนะคะ ปันทิจานันจะเสวนานะคะ ก็คือการคบบัณฑิตนั่นเองนะคะทุกคนเออ อ่ะการคบบัณฑิต เดี๋ยวเรามารู้ลักษณะของบัณฑิตพอคร่าวๆกันนะคะ ว่าคนที่เป็นบัณฑิตน่ะจะมีคุณลักษณะยังไงนะคะ ที่เราน่าจะ เดินเข้าไปใกล้ เงี่ยหูเข้าไปฟังนะคะทุกคนเออนะคะ บัณฑิตก็คือผู้ที่มีความรู้ความ สามารถในการรู้ถูกนะคะ รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะคะอ่ารู้ดีนะคะ รู้ว่าอันไหนดีอันไหนชั่วนะคะ รู้ชอบนะคะอ่ารู้ว่าอันไหนบุญอันไหนบาปนะคะ ก็คือการรู้ถูกรู้ผิดนะคะ รู้ดีรู้ชั่ว รู้บุญรู้บาปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลักษณะของบัณฑิตนะคะ ทุกคนเออบัณฑิตเนี่ยจำเป็นต้องเป็นคนที่มีความรู้เยอะๆไหมนะคะ คนที่ต้องเรียนจบปริญญาตรีอ่าปริญญาเอก ปริญญาโท ปริญญาอ่าปริญญาโทก่อนเนาะแล้วก็ปริญญาเอกแบบนี้ไหมถึงเรียกว่าไปคบบัณฑิต ไม่ใช่นะคะ อ่ะบัณฑิตก็คือ คนที่อาจจะเป็นใครก็ได้นะคะ เป็นชาวไร่ชาวนานะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้า นะคะ เป็น ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือใครก็ได้นะคะที่มีความ รู้ดีรู้ชอบนะคะ รู้ถูกรู้ผิดแล้วก็แนะนำชักจูงเราไปในทางที่สว่างนะคะ เออนะคะ ทางสว่างก็คือ อ่าสมมุติว่าอ่าชักชวนกันไป อ่าทำในสิ่งที่ดีๆให้กับผู้คนหรือว่าชักชวนกันไป ทำบุญให้จิตใจผ่องใสอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าพูดถึงแต่สิ่งที่ดีนะคะ พูดถึงแต่สิ่งดีๆ สนทนาธรรมตามกาลเวลาก็คืออาจจะชักชวนกันไป ปฏิบัติกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ เป็นบัณฑิตนะคะในในในเรื่องของคุณลักษณะนะคะ ง่ายๆที่เรามองดูกันนะคะ อ่าไม่ใช่ว่าบัณฑิตที่ต้องเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ เรียนจบสูงๆเป็นด็อกเตอร์นะคะอ่านั่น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 ก็คือไม่ใช่บัณฑิตแบบนั้นนะคะ บัณฑิตแบบนั้นก็คือความรู้ในทางโลกนะคะ ก็คือผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการร่ำเรียนนะคะอ่าซึ่งบัณฑิตที่เรียนจบสูงๆน่ะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานำความรู้ของตัวเองเนี่ยมาใช้ในทางที่มันไม่ถูกไม่ควรเนี่ยอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นบัณฑิตเลยนะคะทุกคนเอ่อถือว่าเป็นผู้คนธรรมดาธรรมดานั่นเองนะคะ อ่าอาจจะมีความรู้ความสามารถเยอะเรียนมาเยอะฉลาดแต่เอามาใช้อ่ากบขี่กดขี่ข่มเหงผู้อื่นนะคะทำให้ผู้อื่น ได้รับความไม่ยุติธรรมนะคะหรือว่าอะไรประมาณนี้เนาะอันนั้นก็คือไม่ใช่บัณฑิตแล้วนะคะอ่าต้องเข้าใจใหม่ใน คุณลักษณะของบัณฑิต อาจจะเป็นลุงป้าที่นู่นนะคะ อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา แต่มีความรู้ว่า อันนี้ถูกนะ อันนี้ผิดนะ อย่าทำนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อ่า นั่นก็คือ คือการคบบัณฑิตเนี่ย ข้อดีก็คือว่าเราจะรู้สึกสบายใจ จะรู้สึกเบาใจ จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้พาเราไปในทางที่เสื่อมเสียนะคะ ไปติดคุกติดตารางอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นนะคะคือบัณฑิตนะคะ อ่า สำหรับใครที่ อ่า เราเลือกคบมิตรเสร็จแล้วนะคะ เราไม่คบคนพาลแล้ว ต่อมาก็เรียกคบคนนะคะ อ่า เรียกคบคนที่ อ่า เลือกคบคนที่เขาจะ อ่า คือ คือแบบว่ายังไงล่ะ สมมุติว่าเรามีปัญหาในเรื่องของธุรกิจ มีปัญหาในเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย คือปรึกษาหารือกัน แล้วเขาก็อาจจะมีแนวทางแนะนำเราดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ให้เป็นแสงสว่าง ให้ใจของเราเนี่ยมันรู้สึกชุ่มชื่นเบิกบานไปด้วยนะคะ อ่า ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจอ่อนโยนไปกับเขาด้วยนั่นเองนะคะ นั่นคือลักษณะของบัณฑิตนะคะทุกคน อ่ะ อ่ะทีนี้นะคะพี่เอกก็มีข้อหนึ่งก่อนจากกันวันนี้นะคะ เวลาที่เราก่อนนอนเนี่ยนะคะ เราเวลาเราไปเสพข่าวอะไรเยอะๆเนี่ยทุกคนเคยสังเกตนะคะ เราไปเสพข่าวเราไปดูข่าวเราไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเรื่องเยอะๆเข้ามาในสมองเราพอเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากนะคะ รู้สึกล้ารู้สึกเมื่อยตามเนื้อตามตัวเรานะคะ ก็ก็อยากจะบอกว่าเราลองนะคะ หาธรรมะนะคะ หาธรรมะอะไรก็ได้ที่นะฟังนะคะ ฟังเหมือนจิตของเราเนี่ยมันเป็นทิพย์มันรับรู้เรื่องของธรรมะได้นะคะ มันก็จะรู้สึกอ่อนโยน รู้สึกง่วง รู้สึกแบบอยากนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือใครที่นอนไม่หลับหรือว่าเสพข่าวต่างๆแล้วเนี่ยจิตใจมันฟุ้งซ่านนะคะ ก็ลองฟังธรรมะดูนะคะ จะลองฟังครูบาอาจารย์ท่านใดก็ได้นะคะ ที่เราชื่นชอบนะคะ เราชื่นชอบว่าอุ๊ยถูกจริตกับเรานะคะ รูปนี้คือมีธรรมะแบบนี้นะคะ ฟังแล้วรู้สึก จิตใจดีนะคะ แต่บางคนก็อยากจะฟังรูปที่แบบว่าเฮ้ยพูดตรงๆ พูดกระแทกกระแทกใจอะไรอย่างนี้เนาะอ่ากระแทกกระแทกใจเหมือนตีตีตีอะไรอย่างเงี้ยคือตีให้มันตื่นอะบางครั้งเนี่ยมันก็ต้องรุนแรงสักหน่อยนึงสำหรับจริตใครจริตมันนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ อ่า มาถึงข้อนี้แล้วนะคะ ก็รอติดตามข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปก็คือบูชาบุคคลที่ควรบูชานะคะ มงคลสูตรสามสิบแปดประการ เป็นอะไรที่แบบว่าจะทำให้ชีวิตของเราน่ะ ชื่นบานขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ตถาคตายะอะระหะเตสัม